Are we on the air? I like to hear a new beat.
That will conclude this evening's entertainment.
Once again, back is the incredible.
สวัสดีครับและนี่คือรายการ Amino XZEED นะครับวันนี้ผมก็มีสมาชิกคนใหม่นะครับเต้เต้นะครับนะก็เรามีเกมหนึ่งเกมก็จากรายการ XZEED นะครับซึ่งเราจะสุ่มไพ่ ว่าใครได้คะแนนมากกว่ากติกาเป็นไงครับ
ก็ถ้าใครที่จับไพ่นะครับได้แต้มจำนวนน้อยกว่าก็จะต้องเป็นฝ่ายแพ้แล้วก็จะต้องยกน้ำหนักนะครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดสมมุติจับชนะก็จะเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนคนยกแต่ถ้าเกิดแพ้ก็จะยกไปเรื่อยๆก็จนกว่าฝ่ายนึงจะหมดแรงนะครับยอมแพ้ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่เลี้ยงหนังอีกฝ่ายนึงไป
โอ้โห hardcore จริงๆครับผมส่วนการเลี้ยงหนังเราก็จะเริ่มเลี้ยงกันเดือนตุลานะครับโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจ๊กเกอร์ ครับ
เรียบร้อยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับดูแต้มได้นะครับ
It's the one and only
ไม่ไม่น่าเสี่ยงหรอก
อ่า
เอาเลยอ่าเรียบร้อยไปนะครับในยกที่หนึ่งนะครับผมก็ โดนไปก่อนหนึ่งดอก ก็ยกไปสิบทีนะครับก็ต่อให้น้องซันนะครับให้น้องซันยกห้าโลผมยกสิบโลนะครับดูกันว่าใครจะหมดแรงก่อนกันอ่ะมายกยกที่สองมาเริ่มกันเลย ชีวิตมันเศร้า มันจะมีอะไรต่ำกว่านี้ไหม ความจริงเลี้ยงหนังไปเลยก็ได้นะครับ โคตรสวยเลย หนึ่งนี่มันไม่รู้จะพูดยังไงอะเนี่ย
เนื่องด้วยเหตุขัดข้องเราก็จะขอเปลี่ยนกติกานิดหน่อยนะครับ กติกาเป็นไงล่ะครับ
ก็กติกากติกาครั้งที่แล้วไม่สมดุลนะครับ คือก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาเล็กน้อยนะครับ เป็น ถ้าใครจับไพ่ได้คะแนนที่มากกว่านะครับ ก็จะเป็นคนยกที่หลังนะครับ ก็จะยกรอบเดียวเลย จนกว่าจะหมดแรงนะครับ และใครได้จำนวนที่มากที่สุดเยอะกว่า ก็จะเป็นผู้ชนะไป มาจับไพ่กันนะครับ
เดี๋ยวสำลัก
สองรอบไม่เคยชนะเลยแล้วรอบนี้จะชนะไหม
เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหมเล่น
ผมก่อนอีกแล้วครับ
เล่นน้ำไหม
เออจับก่อนบ้างดีเว้ยเฮ้ย เออมามาเอา ให้กล้องดูก่อนเลยรอบนี้พร้อมๆกันนะครับ
เล่นน้ำตุ้มแต่ตุ้มแต่ไหม
สามหกเป็นผู้ชนะแล้วครับ สุดยอด เชียร์แล้ว อ่านะครับ เพราะฉะนั้นน้องอ่าเพราะฉะนั้นน้องซันจะต้องเป็นคนที่ยกก่อนนะครับ เรามาดูว่าน้องซันจะยกได้กี่ครั้ง ถ้าเกิดได้มากกว่าผมผมก็เป็นฝ่ายแพ้ก็ต้องเลี้ยงหนังน้องซันไป หนึ่งสองสามสบายมากสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนาเริ่มไปแล้วครับสิบเอ็ดแล้วสิบสองเอาเว้ยสามสี่ห้าสิบหก hardcore ครับ hardcore เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอาละยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบครั้งนะครับสามสิบครั้งของน้องซัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ
เฮ้ย
อันนี้คือผมแพ้ใช่ไหมครับ
แพ้นานแล้วครับ แพ้นานแล้ว โอ้โห จะแย่เหมือนกันไป โอ้ยโอเคมาสั่นเลย
เป็นไงกันบ้างครับกับรายการ XZEED นะครับนะ ยกน้ำหนักแม่มีเลี้ยงหนังด้วย ก็เราจะถ่ายเลี้ยงหนังตอนเดือนตุลานะ ช่วงตอนที่ผมปิดเทอมเราก็จะไปดูหนังเรื่อง Marvel Doctor Strange กันนะครับก็ได้เจอกันได้ที่เพชรบูรณ์นะครับนะ
นานมาก เฮ้ยสรุปผลกันดิสรุปผลว่า
<laughs> ผมเป็นฝ่ายแพ้ครับ
อ่าน้องซันเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ
ครับผม
รู้ไหมครับว่าทำไมเดียถึงมาเข้ากลุ่มอะมิโนกับน้องซัน
ทำไมครับ
รู้ไหมครับว่ากลุ่มอะมิโนเนี่ยอะมิโนเนี่ยแปลว่าอะไร
กด
กรดเออกรดอะมิโนเนี่ยทำไมมันถึงเป็นกรดอะมิโนรู้ไหมครับมันผ่านการย่อยสลายต่างๆมาแล้วมันถูกคัดกรองมาแล้วมันถึงเป็นกรดอะมิโนครับมันถึงสุดยอดถ้าเกิดยังไม่ผ่านการคัดกรองมาแล้วเนี่ยไม่สามารถจะเป็นอะมิโนได้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มอะมิโนนะสวะรับรองว่าเจ๋งมากไม่มีอะไรเจ๋งกว่าอะมิโนแล้วอ๋อมันก็จะมีอยู่อย่างนะเจ๋งกว่าอะมิโน
ไม่ครับ อ๋อ
อะมิโนมครับอะมิโนม
โอ้
อะมิโนมันเจ๋งกว่าอะมิโนเยอะครับ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
โอ้ยจะใหญ่จะเล็กก็ได้ครับขอแค่นั้นแหละยังไงก็ก็เจ๋งกว่าแน่นอนโอเค
ครับผม ครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณครับ
ครับ จบ พูดใหม่ดีกว่ากติกาไม่หา ก็ คิดเดี๋ยวนี้ กติกากติกา